ค่อยๆเลี้ยงคันเร่งมาลงมาให้ตรงผม คุมลมให้นิ่งเร่งเครื่องมาก่อน ค่อยๆเร่งมาให้สวยๆก่อนเร่งมาให้นิ่งๆก่อน คุมลมให้นิ่งคุมลมให้นิ่ง โอเค เดี๋ยวเอาใหม่เร่งไปก่อนพี่อย่าเพิ่งลงไปก่อนเร่งไปก่อนออกไปก่อนเร่งไปเร่งไปออกไปเลย ไม่ได้ ออกไปก่อนเร่งไปก่อนเร่งไปก่อนเร่งมาเร่งไป ไปวนมาใหม่อีกรอบ เร่งไปเร่งไปเร่งไปวนมาอีกรอบ หอยตัวลงมา ดึงซ้ายมาหน่อยซ้ายมา ให้ตรงผมให้ตรงผม คุมให้ตรงผม ดึงมาทำให้ตรงผม คุมลงให้นิ่ม โอเคผ่อนคันเร่งผ่อนคันเร่งชูมือไว้ชูมือไว้ ชูมือไว้ผ่อนคันเร่งให้สุดผ่อนให้สุด ล่อนลงไปล่อนไปดับเครื่องเลยดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่อง ดับเครื่องให้สุด อย่าเพิ่งเบรกนะลงไปก่อนนะค่อยๆเตรียมยืน ดึงเบรกค่อยๆดึงเบรกโอเคสวยโอเคได้อยู่ครับไม่เป็นไรสวยอยู่สวยอยู่ ลื่นไปหน่อย <laughs> เกือบยืนได้ครับเนี่ย ขับรถมาด้วย เป็นไงบ้างพี่
โอเค
ได้นะ
พอเรารู้
ถ้าเราเริ่มเจอล้มอย่างนี้ไปเรื่อยๆครั้งนี้
เรารู้แล้ว
เราจะไม่ต้องกลัวแล้วก็ เดี๋ยวจะชินไปเอง เพราะปกติมันไม่มีอะไรหรอกลม
เครื่องโอเคเลย
ได้เดี๋ยวเราไปปรับให้ใหม่ๆเรื่อยๆ โอเควันนี้ถือว่าใกล้ เถอะ
เมื่อกี้มันลงแล้วมัน
มัน
ท้าทายนะ
เหมือนมันลื่นตรงพี่เหมือนลื่นเลยอะพืดไปหน่อยแล้วก็กลายเป็นเหยียบไม่อยู่ โอเคครับไฟที่สองสวย
เราเบ รกช้าไปป่ะ
เบรกก็เกือบพอดีพี่แต่จังหวะมันยังไม่เป๊ะไง
ยังไม่เป๊ะนะ
เดี๋ยวก็ไปเรื่อยๆพี่ โอเคครับผ่าน ไฟสองสวยงาม ขึ้นไปสูงจัดกว่าจะลงไง <laughs> ลมแรงมันจะยกหน่อย
วันนี้ลมแรง วันนี้ลมแรงลมก็เลยยกไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องม้วน
เหมือนติดลมบนอ่ะ
ตัวลงมา
ใช่จะติดลมบนถ้าพี่ยังคันเร่งยังสูงอยู่นะยังไงก็ไม่ลง ตึงอยู่